ปารีสทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลครับ 600,000 ยูโรต่อสัปดาห์ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งซาลาห์ยังไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลซาลาห์ก็รออยู่ลิเวอร์พูลก็รออยู่ว่าจะเอายังไงกันแน่กับเรื่องราวเรื่องนี้ยังไม่ต่อสัญญายังไม่คุยกันสักทีถ้ารอมกราคม 2025 จะสามารถคุยกับสโมสรอื่นและย้ายฟรีๆได้ในซัมเมอร์ 2025 ครับทำให้ล่าสุดนะครับ Talk Sport ก็รายงานเลยครับว่าปารีสเนี่ยพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาล 600,000 ยูโรต่อสัปดาห์ให้กับซาร่านะครับเนื่องจากว่าปารีสตอนนี้เนี่ยขาดเสาหลักขาดหัวแรงหลักขาดตัวเดอะแบกในแผงเกมรุกนะครับแม้ว่าซาร่าเนี่ยจะอายุอานามเลข 3 แล้วนะครับ32 ปีหน้า 33 แล้วแต่จากผลงานที่แบกลิเวอร์พูลแบบนี้ครับปารีสก็มองว่านี่แหละคือแข้ง world class นะฮะที่เมสซี่ไม่อยู่แล้วเนย์มาร์ไม่อยู่แล้วเอ็มบัปเป้ไม่อยู่แล้วแต่ซาร่าสามารถแบกได้ครับฤดูกาลนี้ครับ20 นัด 13 ประตู 11 แอสซิสต์ครับนี่คือเดอะแบกของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงครับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจ่าฝูงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซาร่านี่แหละครับคือคนสำคัญเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือว่าแอสซิสต์ปารีสมองแล้วครับนาเซอร์คาริฟี่มองว่าค่าเหนื่อยแบบนี้เปย์ได้สบายๆเพราะค่าตัวฟรีๆหลุยส์เซริเก้เองก็อยากได้อยู่ที่ซาร่าแล้วเลยครับจะเลือกย้ายหรือว่าไม่ย้ายครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ